โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับช่องพี่หมอมันเผานะครับวันนี้พี่หมอจะมา เล่นเกมยากุซ่าจากค่าย PG ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ทุน 1,000 บาทอีกเช่นเคยนะครับกด bet 50นะวันนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หมอด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับหมุนแรก ดาบมา มาเด ม่วง ไหลฟ้าต่อไหม นี่ไหลดาบ สวยครับคูณ8โห ไหลครับจังหวะนี้คูณ12ไปแล้ว มาดิ เอ้ย scatter อีกตัวหนึ่งไปลั่นๆไป โอ้ยไม่มา ไม่เป็นไรเว้ย ไปต่อ หุยนี่ จังหวะนี้มีลุ้น อุ้ยมาดิ คูณ5 2อัน สวยครับ ตัวหนึ่งสวยครับ นี่อ่ะ12หมุนไปลุยกันเลยไป เดี๋ยว นี่คูณเต็มหน้าเอาดิ เอ้ยมาอีกสวย มา ไหลดาบสวย คูณมาอีก สวยจัด ไป วันนี้เก็บคูณเยอะละ เอ้ยมาอีก สวยจัดไหลม่วง เฮ้ย คูณอย่างเยอะ คูณ59สวยจัด เอาดิ เหลือ7หมุนต้องโชว์แล้วปะ ใครอยากตามพี่หมอก็ ช่องทางเข้าอยู่ปักหมุดเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หมอด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอนะครับจังหวะนี้คูณ25 มาเหลืออีก8หมุน เอาดิ ไหลไหม ไม่ไหล ไป ไปครับ โอ้โหจังหวะนี้คูณ26ไปแล้ว มา คูณอีกคู่5หมุน สวย มาดิ อุ้ยวาย3ตัว เอาดิจังหวะนี้ไหลแล้ว สวยครับคูณ42อุ้ยอย่างเวอร์ สวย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 จัด เอาดิ อีก4หมุน มาเลยหมุนท้ายแล้วจังหวะนี้ไหล สวยครับ ไม่ไหลเว้ย โอเคไม่เป็นไร โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หมอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัว